รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรายการ Happy Summer ค่ะสำหรับวันนี้พบกับดิฉันนะคะ นางสาวกัญญารัตน์ปอดแคล้วนะคะหรือชื่อเล่นที่น่ารักว่าเบบี้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเรานะคะก็จะมีนะคะ ยังไงอะเขาเรียกแบบแนวคิดนะคะสำหรับคนที่อยากจะมาพักผ่อนนะคะสำหรับในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวซึ่งสาราพินค่ะ
ดิฉันนางสาวเรวดีสุเกียรติค่ะ
ส่วนดิฉันนางสาวจิรวรรณอินค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็อย่างที่ได้ที่คุณกัญญารัตน์ได้บอกไปนะคะ เรามาพา เที่ยว แทรกเมือง เราไปดูกันดีกว่าค่ะตรงนี้นะคะก็
จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนเธอมีฉันให้เธอหลับฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลายถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉันถ้าเผื่อว่าหนาวก็บอกกันผ้าห่มจะหนาแค่อยากจะแพงไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน ฉันยังไม่ไปไหนให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหม นอนหลับ
ไหวไหมไหวไหมคะ
ได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอได้พักหลับเพลินไปกับฉันถอดชุดเพื่อรุงพรังนั้นไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหล่ได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี
เอ๊ะ เนี่ย เบบี้เราตกน้ำแล้ว
ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี จัดยาให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำเมื่อวันวาน เมื่อวันที่ฉัน
ค่ะคุณคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะเรามีสายสืบค่ะ บอกว่าคุณเบบี้นะคะกำลังรับประทานอาหารอยู่ร้าน ตามมาเลย คุณเบบี้กินอยู่
อ้าวเธอไปไหนมา
ก็ไปที่ทะเลมาตอนไหนเนี่ย
แอบแวบมาไง
ไม่ตายแล้ว กินได้ยัง
ยังเลยกำลังเพิ่งสั่งนี่เอง
ไม่ชวนแล้ว
มานั่งกินก่อนเลยเอาเลขสองคนไปไหนอะ
อาจจะเจ็บบางที
เอ้า
แต่ก็ยิ้มได้
งั้นเรามากินดีกว่า ที่นี่นะคะถือว่าเป็นอาหารที่แบบ คนขายที่ใจดีมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะแบบในเรื่องของสวัสดิการนะคะแล้วก็เรื่องของอาหารซึ่งดิฉันได้ลองชิมแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้บอกว่าอร่อยมากๆค่ะเดี๋ยวเราจะลองมาชิมอาหารแรกนะคะนี่ค่ะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อสำหรับร้านนี้นะคะนั่นก็คือ
ใช่เลยค่ะ
หมูปิ้งนั่นเองค่ะดูจากสีแล้วโอ้โหใหญ่มากเลยครับผู้ชมดูค่ะ
น่ากินไหม ขอแนะนำค่ะแบบอร่อยมาก
ใช่ค่ะ เวลาเขาหมักหมูเนี่ยนะคะแบบว่าจากที่ฉันดูสีเนี่ยน่ากินมากๆเลยค่ะผู้ชมค่ะ
น้ำจิ้มเขาค่ะ
อืมดูสิคะแบบ ดูลูกชิ้นก็ใช่เนี่ย
ใหญ่มาก
ใช่ดูค่ะน่ากินมากอิจฉาใช่ไหมล่ะคะถ้าสมมติว่าใครนะคะที่อยากจะมาลิ้มลองนะคะร้านนี้นะคะชื่อร้านว่า ขนมจีนไหสวนนะคะ
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ไปกินกันแล้วนะคะ เราก็เรามาออกกำลังกายกันดีกว่า ด้วยด้วยการด้วยการช็อปนะคะ นี่ค่ะสถานที่ที่เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปช็อปกันอ่ะ ทำไม สามคนนู้นไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย เสียดายจังเลยอ่ะ ดูสิ เราต้องมาทำไอเนี้ย
ปม ปม ปม
ค่ะ หลังจากที่ได้เข้ามาทางนี้แล้วนะคะ เราไปตามหาเพื่อนๆอีกสามคนกันดีกว่าค่ะมาเลย
ปมปม ปม ปม ปมปม ปม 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 ปม
อ่า นั่นไงคุณกัญญ ตายแล้วไปแอบกินเราไปดูกันดีกว่ามาเร็วอย่าให้น้อยหน้า
อ้าว เธอหายไปไหนมา
ก็หาเธอนั่นแหละหายไปเลยนะนี่คืออะไรเนี่ย
นี่ไงเป็นปลาทอดที่แบบอร่อยที่สุดเป็นทำจากขนมไข่ปลาเลยเหมือนกับขนมไข่ปลาเลย
อ๋อ ให้ชิมหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่าให้ชิมก่อนให้ชิมก่อน อืมเป็นไง
อืมอร่อยจริงด้วย
อยากให้ท่านผู้ชมมานะคะที่ตลาดเปิดท้ายหัวไฟแนะนำอีกแล้ว นี่ค่ะคือเจ้าของร้านช่วยพูดนะคะดิฉันติดปากมากเลยตอนนี้
ไม่เราพูดไม่ได้
เออติดปากมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะคะ ว่าส่วนประกอบที่ ที่เราเราจะมาสัมภาษณ์นะคะ ว่าส่วนประกอบในนี้เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะสวัสดีค่ะ อ่าคืออยากจะทราบว่าในนี้ในนี้ในนี้ค่ะมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
อย่าอย่าอย่าเอาเลยเอาเลยพี่ผู้ชายเขาหน่อย
ให้กัน แล้วฉันจะรักเธอ มีหัวใจพิเศษเตรียมเอาไว้ให้คนพิเศษ มีรักจริงทุกเฟสจองวันนี้แถมฟรีทุกอย่างเธอแค่เอาหัวใจออกไปแขวนไว้ตรงหน้าต่างใครจะคิดไม่ห่างใจดวงนี้ก็เป็นของเธอ ใจกลางใจกลางความคิดถึงเธอ แต่ใจเธอใจเธอเธอคิดถึงใคร ก็พอมีเวลาแวะมาบ้างไหม อย่าเอาแต่มองอย่าเอาแต่มองกับใจก็เป็นของเธอจะจ้องไม่จ้องจะจ้องไม่จ้องก็เป็นของเธอ
ค่ะ อ้าว
เพียงแค่เธอมาขอ
สาวๆช็อปกัน
ก็
เลย
ใช่ค่ะเสื้อร้านนี้สวยมากเลยค่ะ
โอ้ย
สวยจุงเบย
ตายแล้วเพื่อนฉันเป็นอะไรเนี่ย
สวยๆด้วยค่ะ
นี่ ฉันว่าฉันเลือกด้วยดีกว่านะมาดูทางนี้ดิ
นี่
ทางไหน
และฉันจะรักเธอ
สวยไหม อยากซื้อสักตัวเลยอะเนี่ย
มีหัวใจพิเศษเตรียมเอาไว้ให้คนพิเศษ มีรักจริงทุกเฟสจองวันนี้แถมฟรีทุกอย่างเธอแค่เอาหัวใจออกไปแขวนไว้ตรงหน้าต่างใครจะคิดไม่ห่างใจดวงนี้ก็เป็นของเธอ
ถึงจะคับถึงจะแคบรู้บ้างไหมก็ไม่ให้ใครแทรกถึงไม่กว้างแต่ก็ว่างแล้วก็เพียบแล้วก็พร้อมเต็มไปด้วย option แถวเนี้ยนั้นไม่มี paparazzi มีแต่คำว่ารักที่ให้เธอแบบ very ไม่เชื่อเธอก็เดินเข้ามาดูเองดิ
อย่าเอาแต่มองอย่าเอาแต่มองกับใจก็เป็นของเธอจะจ้องไม่จ้องจะจ้องไม่จ้อง
หลังจากที่เรานะคะ ไปดูหน้าตลาดแล้วแบบของแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ข้างในยิ่งลึกของยิ่งดีตามมาเลยค่ะ เสื้อผ้าสวยมากค่ะตัวนี้ดิฉันใส่ได้พอดีเลย โอ้ นาฬิกาค่ะ
เดินมาแค่กันใจ กัน แล้วฉันจะรักเธอ
I love your smile, girl.
ค่ะ เรามาร้านนาฬิกาสวยๆทั้งนั้นเลย นี่อันนี้สวยไหม
เวลาที่เจออะไรเซ็งๆก็เลยอารมณ์ไม่ดีมันมีแต่ทำให้ใจกระวนกระวายไม่ดีสักอย่าง
อืมผู้ดีมากเลยเธอใส่แบบนั้นป่ะ
ก็มีเธอนั้นที่เข้ามาทำให้ใจมันเย็นทุกที เวลาที่เจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้มันท้อใจ ไม่มีแก่ใจจะทำเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดี ก็ยังเป็นเธอทุกที
ค่ะ หลังจากที่คุณมีนานะคะคุณบีแล้วก็คุณบีมพาท่านผู้ชมนะคะ
ที่มาบรรเทาให้มันโล่งใจ
ไปเที่ยวนะคะพักผ่อนในช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ทะเลแพรกเมืองนะคะในอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
คนเดียวเท่านั้น เล ย สามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึมที่เคยเศร้าเหงาอยู่ข้างในก็หายไป
แล้วก็หลังจากที่เราไปเที่ยวมาเหนื่อยๆ ก็มาหาอาหารกินนะคะที่ร้านขนมจีนหงจัวค่ะ ที่อำเภอหัวไทรนะคะ
แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลาย
แล้วก็ที่สุดท้ายนะคะก็คือ ที่ช็อปค่ะหรือว่าในที่ตลาดเปิดท้ายหัวไทรทุกคืนทุกวันเสาร์ตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นต้นไปค่ะ
ก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลวร้า
เห็นไหมนะคะท่านผู้ชมว่า สถานที่ท่องเที่ยวนะคะในประเทศไทยของเรานะคะ มีสถาน
ย แค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วย
ค่ะ และรายการ Happy Summer นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ
รอยยิ้มของเธอช่วยได้
พบกันใหม่ในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
ติดใจเหลือเกิน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile.
โอเคแค่อยากให้รู้มันเสพติด ยิ้มเธอมันฝังในความคิด ขโมยใจไปทีละนิด ทุกครั้งที่เธอส่งยิ้มให้ มันทำให้โลกที่วุ่นวาย หยุดเคลื่อนหยุดไหวเหมือนว่าฉันนั้นฝันไป เก็บยิ้มเธอไว้ในใจ Cause I love your smile.
จะมองกี่ทีจะมองกี่ครั้งก็ทำให้ฉันยิ้มตาม คงดีถ้ายิ้มเอาไว้อย่างนั้นฉันคงไม่เบื่อ อยากบอกว่าฉันโชคดีที่มีเธอคอยดูแลหัวใจ คนเดียวเท่านั้นเลย สามารถเปลี่ยนโลกเดิมๆที่เคยซึมที่เคยเศร้าเหงาอยู่ข้างในก็หายไป แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลาย ก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรง เวลาที่เจอเรื่องเลวร้าย แค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วย รอยยิ้มของเธอช่วยได้ ติดใจเหลือเกิน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile.